คุณหมอคะ ดิฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกอ่อนเพลีย คุณหมอบอกว่า ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย แต่ร่างกายกำลังเตือนว่า
มาเล่าสู่กันฟัง ตามประสาคนคุ้นเคย มาเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง
คุณหมอรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวิไล คุปนิรัติสัยกุล อยู่ที่ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเล่าว่า คุณหมอมักจะเจอคำถามบ่อยๆว่า คุณหมอคะ ดิฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ พอตกเย็นก็เหนื่อย รู้สึกอ่อนเพลีย มันอยากแต่จะนอน คุณหมอบอกว่า นี่เป็นคำถามยอดนิยมที่หมอมักจะได้ยินเสมอ ซึ่งพอไปซักถามในรายละเอียดก็พบว่า ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย แต่ร่างกายกำลังเตือนว่า นั่นแหละถึงเวลาแล้วที่ต้องออกกำลังกายครับ พูดง่ายๆก็คือ ร่างกายคนเราจะมีพัฒนาการตามธรรมชาติของระบบต่างๆ ตั้งแต่เกิดจนพัฒนาสูงสุดถึงอายุ สามสิบ ปี หลังจากนั้นไม่ว่าคุณจะพยายามทำยังไง มันก็จะเริ่มถดถอยลงไปอย่างช้าๆ โดยเฉพาะในคนที่ใช้ชีวิตแบบนั่งๆนอนๆ โดยไม่มีการออกกำลังกาย ถ้าถามว่า แล้วควรออกกำลังกายอะไรดี ก็ต้องบอกโดยทั่วไปว่า การเดินน่าจะเหมาะที่สุด เพราะสามารถทำได้ง่าย สะดวก แล้วก็ไม่ต้องอาศัยทักษะใดๆ แถมไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรอีกด้วย แต่การเดินที่ได้ผลก็ต้องเดินอย่างต่อเนื่อง ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีขึ้นไป โดยความถี่ของการเดินนั้นประมาณ สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อย แล้วก็เดินอย่างสม่ำเสมอ ข้อดีของการเดินนั้นส่วนใหญ่ก็จะรู้กันอยู่นะครับ สรุปพอให้เข้าใจว่า ในด้านร่างกายนั้น มันก็จะช่วยให้การทำงานของหัวใจและก็ปอดดีขึ้น ซึ่งทั้งหัวใจและปอดนั้นมีความสำคัญต่อเซลล์ต่างๆ ทุกส่วนของร่างกาย จำเป็นต้องได้รับเลือดที่นำเอาออกซิเจนมาหล่อเลี้ยงตลอดเวลา ซึ่งในปัจจุบันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีสารอาหารใดๆ ที่จะทำให้หัวใจและก็ปอดมีความแข็งแรงทนทานได้เท่ากับการออกกำลังกาย ประการต่อมาก็คือ การออกกำลังกายจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและก็กล้ามเนื้อ โดยเฉพาะในวัยสูงอายุที่มักจะมีปัญหากระดูกบาง ประการต่อมาก็คือช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อต่อต่างๆในร่างกาย และในผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากๆ อาจจะใช้การเดินช่วยลดน้ำหนักตัวได้ โดยเดินวันละประมาณ หนึ่งชั่วโมง จะทำให้การเผาผลาญพลังงานในร่างกายเพิ่มขึ้น น้ำหนักตัวก็จะลดลง ซึ่งก็จะเป็นผลพลอยได้เพิ่มเติม อีกอย่างหนึ่งก็คือการเดินนั้นช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ เช่นในผู้ป่วยเบาหวานที่มีการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินลดลงนั้น พบว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้อินซูลินทำงานดีขึ้น ร่างกายก็สามารถเอาน้ำตาลเนี่ยไปใช้งานได้ดีขึ้น ซึ่งก็หมายถึงสามารถควบคุมเบาหวานได้ดีขึ้นนั่นเอง อันนั้นเป็นด้านร่างกาย ส่วนด้านจิตใจนั้นก็จะช่วยให้คลายเครียด รู้สึกสบายหลังเดินออกกำลังกาย เนื่องจากการออกกำลังกายจะกระตุ้นให้สมองเกิดการหลั่งสารเอนโดรฟินมากขึ้น สารเอนโดรฟินนั้นเป็นสารเคมีธรรมชาติที่มีฤทธิ์บรรเทาอาการปวด แล้วก็ทำให้รู้สึกสบาย คราวนี้ก็มาถึงเทคนิคการเดินที่ถูกต้อง คุณหมอแนะนำว่าควรจะเดินเร็วๆ ก้าวเท้าถี่ๆ แกว่งแขนแรงๆ เพราะการเดินเร็วจะเป็นการกระตุ้นร่างกาย โดยเฉพาะระบบหัวใจและก็หลอดเลือด ให้ทำงานเพิ่มมากขึ้นกว่าภาวะปกติในชีวิตประจำวัน มันเป็นเหมือนกับการฝึกให้หัวใจทำงานเพิ่มขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่เคยบอกว่า โอ้ยฉันเดินทั้งวันแหละ หรือไม่ก็ฉันทำงานบ้านเหนื่อยทั้งวันแล้วนะ นั่นก็ออกกำลังกายอยู่แล้ว ยังจะต้องมาออกกำลังกายด้วยการเดินอีกเหรอ คุณหมอตอบว่า การเดินหรือทำงานในชีวิตประจำวันนั้น มันก็ดี แต่มันไม่สามารถฝึกระบบหัวใจและหลอดเลือดให้ทำงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ จึงไม่ถือว่าการทำงานบ้านเป็นการออกกำลังกายที่สามารถเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายได้ แต่ยังไงก็ตามครับ คุณหมอบอกว่าการทำงานบ้านหรือการเดินในชีวิตประจำวัน มันก็เป็นกิจกรรมการออกแรงที่ดีอย่างหนึ่ง ดีกว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลย ทีนี้ก่อนออกกำลังกาย อย่าลืมอบอุ่นร่างกายก่อนจะเดิน โดยยืดเส้นยืดสาย เพื่อให้ร่างกายรับรู้ถึงการเตรียมความพร้อมของการทำงานระบบต่างๆ ที่จะเพิ่มขึ้น เป็นการเตือนร่างกายว่า เอาละ เราจะออกกำลังกายกันแล้วนะ และการยืดเส้นยืดสายก็ยังช่วยลดการบาดเจ็บของระบบกล้ามเนื้อ แล้วก็ข้อต่อ เช่น การเกิดข้อเท้าแพลง เอ็นอักเสบ กล้ามเนื้อยอก หรือว่าปวดข้อครับ คุณหมอบอกว่าเมื่อจะเริ่มออกกำลังกายด้วยการเดินแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เดินแล้วต้องรู้สึกเหนื่อย จำไว้เลยครับ เดินแล้วต้องเดินให้เหนื่อย ไม่ใช่เดินหน่วยหน้า เดินชมนกชมไม้ ส่วนในผู้ที่มีสุขภาพค่อนข้างดี เดินอย่างเดียวอาจจะไม่รู้สึกเหนื่อย ก็แนะนำให้ใช้การเดินสลับวิ่ง เพื่อช่วยเพิ่มการทำงานของหัวใจก็ได้ อย่างเช่น เดิน ห้าสิบเก้า สลับกับวิ่ง ห้าสิบเก้า เดิน ห้าสิบ วิ่ง ห้าสิบ ประมาณ ห้า ชุดในตอนแรก แล้วก็ค่อยๆเพิ่มจนได้ สิบ ชุดต่อวัน หลังจากนั้นก็ลดจำนวนก้าวเดินลง อาจจะเหลือ สี่สิบ แล้วก็วิ่ง ห้าสิบ จนครบ สิบ ชุดต่อวัน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเหลือการเดินให้น้อยแล้ววิ่งให้มาก อาจจะเป็นเดิน สิบเก้า สลับกับวิ่ง ห้าสิบเก้า แล้วก็เพิ่ม เก้า วิ่งเป็นต้น ท่านผู้ชมครับ คุณหมอเนี่ยย้ำว่านอกจากจะเดินให้รู้สึกเหนื่อยแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือความต่อเนื่องของการเดิน ไม่ใช่เดินเดินหยุดหยุด ถึงแม้จะแนะนำให้เดินต่อเนื่องนาน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลามากนัก อาจจะแบ่งเดินเป็นสองช่วงเวลา ช่วงละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็อาจจะทำได้ และในคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน ควรจะเริ่มจากน้อยๆก่อน เช่น เดิน ห้า นาที แล้วก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ให้มันมากขึ้น ค่อยเป็นค่อยไป อย่าหักโหม เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นออกกำลังกายและเกิดผลเสียได้ ถ้าร่างกายมันไม่พร้อมที่จะออกกำลังกาย และสุดท้ายครับ ก่อนที่จะหยุดเดิน ควรจะมีระยะผ่อนคลาย ก็คือค่อยๆเดินช้าลง ช้าลง ช้าลง ก่อนจะหยุด หรือจะใช้การยืดเส้นยืดสายอีกครั้งหนึ่ง เพื่อช่วยให้ระบบต่างๆ ลดการทำงาน เพื่อกลับคืนสู่สภาวะปกตินั่นเอง ระยะผ่อนคลายมีความสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ซึ่งมักจะมีปัญหาการทำงานของระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือด เท่านี้ก็ Fit and Firm แล้วครับ ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวิไล คบนิรัติสายกุล ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล